โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 195 คน ภายใต้การบริหารของนายภาคิน ปัจจวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 18 คน ตามนโยบายของรัฐบาล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด กระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เพื่อป้องกันผู้เสพติดรายใหม่ และให้การช่วยเหลือผู้ที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตามกระบวนการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งโรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ได้ดำเนินการอย่างมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายอย่างเข้มแข็งต่อเนื่อง จึงส่งผลให้โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวเกิดความชัดเจนและเป็นรูปธรรม
มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ได้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อสร้างความตระหนักและปลูกสำนึกให้นักเรียน ไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวให้กับนักเรียนหน้าเสาธง โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ตามบริเวณโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง มีแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน จัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต รวมถึงกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท อาทิ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเลือกตั้งประธานสภานักเรียน กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยดำเนินการเยี่ยมบ้านครบ 100% คัดกรองจำแนกนักเรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการรายงานผลการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศ เพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ผ่านระบบคาทาส
มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยดำเนินงานในชื่อคลินิกเสมารักษ์เพื่อนใจวัยใส เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความเป็นผู้นำ ผู้ตาม มีจิตอาสา โดยให้คำแนะนำและคำปรึกษาปัญหาด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสารเสพติด สื่อลามก การพนัน การทะเลาะวิวาท การลักขโมยในโรงเรียน มีนโยบายในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีกลุ่มเสี่ยงเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยใช้กระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าไม่มีนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสพหรือกลุ่มเสี่ยง
มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนดำเนินการติดตั้งตู้เสมารักษ์และจัดทำตู้เสมารักษ์ออนไลน์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาทในรูปแบบต่างๆ โดยมีคณะครูและตัวแทนนักเรียนทำหน้าที่ดูแลและรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆ หากพบปัญหายาเสพติดและอบายมุข จะนำเรื่องส่งต่อหน่วยงานภายนอกที่ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายเป็นลำดับถัดไป
มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ได้ประกาศให้มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ความรู้ และให้ความสำคัญในการปกป้อง คุ้มครอง ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด สนับสนุนจัดกิจกรรมป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติดในสถานศึกษา คณะทำงานห้องเรียนสีขาวคือนักเรียนแกนนำทุกห้อง มีหน้าที่ปฏิบัติกิจกรรมแกนนำทั้ง 4 ฝ่าย ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาจัดทำมาตรการลงโทษ มาตรการเสริมแรง และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดทุกชนิด ผู้ปกครองให้ความเชื่อมั่น เป็นจุดบ่มเพาะให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีคุณธรรม สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข
โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูงจัดทำนวัตกรรมโดยใช้แบมบลูสู้ภัยห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งโรงเรียนสร้างนวัตกรรมสอดคล้องกับการจัดกิจกรรมชุมนุมภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำงานและห่างไกลจากยาเสพติด